นี่ครับแล้วผมก็อยู่กับลูกค้าคนใหม่นะครับบอกเลยว่าลูกค้าเขาดูมาจากช่องทางออนไลน์ด้วยใช่ไหมครับดูมาเสร็จปุ๊บเข้ามาที่ร้านเลยลูกค้าอยู่ที่ไหนนะ
ครับ อยู่กิ่งแก้วสมุทรปราการครับ
โอ้ไกลนะเนี่ย
ครับ
มาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
ก็ออกมา8 โมงกว่าครับ
8 โมงกว่านะถึงนี่ประมาณ9 โมง
ครับ9 โมงครึ่ง
แล้วก็น่าจะฤกษ์งามยามดีด้วยนะครับวันนี้วันดีนะวันนี้24วันดีด้วยนะครับวันเกิดผมด้วยแล้วก็วันออกรถของลูกค้าด้วยนะก็เลือกได้ลงตัวนะครับคือเรื่องราวมันเป็นยังไงทำไมถึงแบบตั้งแต่กิ่งแก้วจนมาถึงลำลูกกานี่ก็ระยะทางพอสมควรเลยนะเรื่องราวมันเป็นยังไงเล่าให้ผมฟังหน่อย
ครับ ครับผม ครับ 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 ก็เริ่มแรกผมก็ดูในไอ้ YouTube ที่ในคลิปพี่ครับ
ครับ
ผมเห็นผมก็ชอบ ผมก็เลยบอกเดี๋ยว ผมก็เลยว่าถ้าจะมาอยู่ด้วยกันน่ะให้ออกทะเบียนนะหวย
เอาเหรอ
ครับ
แล้วสรุปว่า
มันก็ออกจริงๆครับ ผมก็เลยมาจองครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะผ่านไม่ผ่านเอามาก็ได้มาอยู่ด้วยกันจริงๆ
ดวงมาแล้ว ก็วันนี้ก็ผ่านเรียบร้อยนะครับแล้วใช้ระยะเวลาในการแบบรอการอนุมัติ
ครับ ประมาณ 3 วันครับ
3 วัน3 วันทำการ
ครับ ครับ
นะครับเอกสารอะไรยุ่งยากไหมเอ่ย
ไม่ยุ่งยากครับ
ผมได้ยินมานะครับว่าพี่เขาบอกว่าไม่ได้เอาไปใช้แบบว่าวิ่งโดยสารแต่เอาไปใช้
ครับ ในครอบครัวครับ ญาติเยอะ
ครับโอ้โหพี่เขาบอกว่าญาติเยอะนะครับก็นั่งกันไปแบบกี่คนต่อกี่คนก็ว่ากันไป
ครับ ครับ เราไปนั่งมันก็คุยกันไปได้ในรถได้ด้วยครับมันอย่างกระบะมันก็จะลำบากกว่า
ก็สบายๆเนาะมีแอร์มีอะไรนะคุม
ครับ ครับ ครับ
แดดคุมฝนได้นะครับแล้วคุณพี่ผู้หญิงอะครับรู้สึกยังไงบ้างสำหรับวันนี้
ครับผม
ก็ดีใจ
ดีใจใช่ไหมที่ได้รถคันใหม่ไป นะครับก็อย่างที่ว่ากันนะพี่นะตอนนี้คือมันมีรับประกันใช่ไหมครับ
ครับ
ยังไงก็แล้วแต่นะครับถ้ามันเกิดอะไรก็แล้วแต่นะครับสามารถติดต่อน้องได้เลย
ครับ
นะโทรมาได้เลย
เอาจริงๆก็ไม่อยากให้เกิดนะครับ
จริงๆก็โอเคไม่เกิดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรฉุกละหุกนะครับมันต้องมีอุบัติเหตุอยู่แล้วแหละรถนะครับทุกคันก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยไม่ทิ้ง
ครับ ครับผมครับ ครับ ครับ ครับ
นะครับติดต่อได้หมดเลยนะครับต่อให้ประกันหมดก็เข้ามาได้หมดเลย
ครับ ครับ ครับ
นะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะพี่เขามาไกลด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเซ็นเอกสารกันต่อ
ครับผม ครับ ต้องกลับไปทำงานครับผม
ทำงานกันต่อด้วยนะครับขยันมากนะก็พี่มีอะไรจะฝากกับเพื่อนๆไหม
ก็ถ้าสนใจรถก็ให้มาดูที่นี่ด้วยก็ได้ครับ ก็โอเคครับดีครับ
โอ้ยขอบคุณครับแล้วพี่ล่ะครับ
พูดไม่ค่อยเก่ง
พูดไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ว่าโอเคก็ไม่เป็นไรนะผมเป็นผู้ชายก็พอแล้วเนาะ
ครับ
นะครับก็ใครที่สนใจรถมือสองนะครับอย่าลืมนะติดตามช่องนี้ไว้นะครับแล้วก็ฝากกดเป็นกำลังใจนิดนึงนะครับไลค์แชร์คอมเมนต์นะครับใครสนใจรถมือสองคอมเมนต์ได้เลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ